สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการใช้งานคำสั่ง WAND นะครับคำสั่ง WAND คำสั่ง WOR แล้วก็คำสั่ง WXOR ซึ่งทั้ง 3 คำสั่งนะครับก็จะเป็นคำสั่งที่อยู่ในกลุ่มคำสั่ง Logical Instruction นะครับก็คือ คำสั่งที่ทำการนำข้อมูลของตัวที่ถูกกระทำหรือค่า operand นะครับ มากระทำการทาง Logic อาจจะกระทำการทาง Logic and Logic OR หรือว่า Logic Exclusive OR นะครับจริงๆแล้วคำสั่ง WAND เนี่ย W ตัวข้างหน้าเนี่ยนะครับก็คือขนาดของข้อมูล ก็คือ word ก็คือขนาดของข้อมูลที่เป็น 16 บิต มากระทำการทาง Logic แบบ and อันนี้ก็ 16 บิตกระทำการ Logic แบบ OR นะครับตัวนี้ก็ 16 บิตกระทำการ Logic แบบ Exclusive OR นะครับ ซึ่ง ตัวคำสั่งที่นำมายกตัวอย่างนะครับจริงๆแล้วมันก็จะมี แบบ ตัวที่ถูกกระทำแบบ 3 ตัวแปรหรือ 2 ตัวแปร นะครับตอนนี้ผมก็เอามาแบบ3 operand ก็คือ 3 ตัวที่ถูกกระทำก็คือ 3 ตัวแปร นะครับเรามาเริ่มต้นจากการดูที่คำสั่ง สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ของตัวคำสั่งแต่ละคำสั่งก่อน นะครับเราก็จะขึ้นต้นด้วยคำสั่ง WAND หรือ WOR หรือ WXOR นะครับแล้วก็จะมีค่าส่วนที่ 1 ก็คือ S1 S1 S2 ค่า D ซึ่งทั้ง 3 คำสั่งก็จะเหมือนกันนะครับ S1 S2 และก็ D นะครับ S1 S2 และก็ D ค่า S1 กับ S2 เนี่ยก็คือค่าของข้อมูลที่เราจะมากระทำการ AND หรือมากระทำการ OR นะครับหรือมากระทำการ exclusive OR นะครับค่าของข้อมูลตัวนี้ถ้าเป็น 16 บิตก็จะมีค่า อยู่ที่ระหว่างลบ 30,000 กว่าจนถึงบวก 30,000 กว่า เดี๋ยวเราจะไปดูใน Data ใน Help ในโปรแกรม GX Works3 กันนะครับ หรือตรงนี้จะเป็นค่า Data ก็ได้หรือจะเป็นค่า Device ก็ได้เป็นตัว D ก็ได้นะครับที่ S1 กับ S2 เนี่ยเป็นตัว D ก็ได้ นะครับส่วนตัวที่ 3 ที่เป็นค่าตัว D ตัวนี้นะครับจะเป็น device ที่เราใช้เก็บ result คือผลลัพธ์นะครับ จากการที่เรากระทำการ logic แบบ and แล้วแบบ or แล้วหรือแบบ exclusive or แล้วมันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะไปอยู่ในตัว D นี่คือ S3 นะครับก็คือค่าตัว D ค่าที่ 3 คราวนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำสั่งนะครับว่าเขาทำงานยังไงเนี่ย เราจะมาดูที่ตารางแสดงความสัมพันธ์ นะครับ ระหว่างค่า input กับ output นะครับที่เกิดจากสมการ logic แต่ละแบบ ถ้าเป็น logic and จะเป็นยังไง logic or จะเป็นไง exclusive or จะเป็นยังไงโดยมี condition ก็คือเงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไข เพราะฉะนั้นถ้าเรามาสังเกตในสมการ logic แบบ AND เนี่ยนะครับ เงื่อนไขที่เข้ามาจะต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับ เป็นจริงทั้งคู่ นะครับ ผลลัพธ์ก็ถึงจะออกมาเป็นจริง แต่ถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นเท็จนะครับ เป็นเท็จหรือเป็นเท็จทั้งคู่เนี่ย นะครับเขาก็จะออกมาเป็นเท็จทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้ก็คือเกิดจากสมการที่เป็น logic AND แต่ถ้าเป็นสมการที่เกิดจาก logic OR ผลลัพธ์ของเขาเนี่ย นะครับ ขอให้มีตัวใดตัวหนึ่งเงื่อนไขเป็นจริง นะครับ เขาก็จะเป็นจริง นะครับ สังเกตนะครับ อันนี้ true true เขาก็จะออกมาเป็น true นะเงื่อนไขตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงก็จะออกมาเป็นจริง แต่ถ้าเป็นเท็จ ทั้งสองเนี่ยโอเคเขาก็จะออกมาเป็นเท็จ ถ้าเป็น exclusive OR สิ่งที่แตกต่างจาก OR ก็คือเราสังเกตนะครับ ถ้าเงื่อนไขเขาเป็นจริงทั้งคู่ ผลลัพธ์เขาจะออกมาเป็นเท็จ นะครับนะเพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดเดียวที่แตกต่าง จุดอื่นก็ยังเหมือนกับ exclusive ยังเหมือนกับตัว OR ธรรมดานะครับ exclusive OR อันนี้พอเราเข้าใจในเรื่องของตารางแสดงความสัมพันธ์ทางด้านเงื่อนไขของ Input กับผลลัพธ์ของ Output ของสมการแต่ละตัวแล้ว ถ้าเราเข้าใจตัวนี้เราก็จะไปเรียนรู้คำสั่ง ทั้ง 3 คำสั่งตัวนี้ได้นะครับ ทั้ง WAND WOR และ WXOR อ่ะเราจะไปในโปรแกรม GX Works 3 กันนะครับ เพื่อเราจะไปดูการใช้งานคำสั่งทั้ง 3 คำสั่งนี้กัน เราไปดูนะครับ ผมก็จะไปเปิดโปรแกรม GX Works 3 เมื่อเราเปิดเสร็จนะครับ เราก็มาในเมนู Help นะครับ แล้วก็มาที่ GX Works 3 Help นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาที่ Course Manual Search นะครับ แท็บตรงนี้ เราก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับว่า WAND นะครับ WAND แล้วก็มาหาไอ้คำสั่งที่เป็น Logical Operation Instruction ตัวนี้นะครับ performing ตัวนี้นะครับคำแนะนำอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะมาที่ คำสั่งที่เป็น logical instruction นะครับเขาก็จะเริ่มแนะนำที่ ตัว and นะครับที่เป็น 16 บิต เพราะฉะนั้นอย่างที่ได้แนะนำไปนะครับตัว W ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวย่อ ของ Word ก็คือ 16 บิต นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอตัว D ถ้าเราไปเจอตัว D A N D มันก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกัน คราวนี้เราดูที่ WAND ก่อน WAND ตัวนี้มันเป็น 16 บิต แล้วก็คือคำสั่ง AND นะครับไอตัวนี้จะเป็นแบบ2 operand ก็คือ 2 ตัวที่ถูกกระทำหรือ 2 ตัวแปร เพราะนั้นเขาจะมีแค่ค่า s กับค่า d นะครับ ค่า s กับค่า d ค่า s เขาก็จะเป็น data ที่เราจะ and data ที่เราจะ and หรือ device ที่เราใช้เก็บค่าของข้อมูล นะครับ ส่วนตัว d ตัวนี้นะครับก็จะเป็น device ที่เราใช้เก็บผลลัพธ์จากการ and โอเค อันนี้คือแบบ 2 ตัวแปร เพราะฉะนั้นลักษณะการทำงานของเขาเป็นยังไงครับ ถ้าเป็น 2 ตัวแปร สังเกตนะครับ เขาก็จะเอาข้อมูลของตัว D มากระทำการ AND กับค่าที่อยู่ในข้อมูลที่ S แล้วผลลัพธ์ก็จะไปเก็บไว้ใน D อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะคล้ายๆกับพวกคำสั่งบวกลบ แบบ 2 ตัวแปร นะครับ อันนี้แต่ที่เราจะอธิบายวันนี้นะครับ เราก็จะเป็นแบบ 3 ตัวแปรเพื่อให้มองง่ายนิดหนึ่ง ผมก็จะเลื่อนมาที่คำสั่ง ตัวนี้นะครับ W คำสั่ง WAND นะครับ แบบ 3 ตัวที่ถูกกระทำหรือ 3 ตัวแปร ผมเรียก 3 ตัวแปรนะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของเขาก็จะมี S1 S2 แล้วก็ตัว D S1 S2 ก็จะเป็น data for and ครับข้อมูลที่เราสำหรับ and หรือเขาบอกว่าหรือนะครับ หรือ device where the data is stored ก็คือ device ที่เราใช้เก็บข้อมูลนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัว D ก็ได้ ถ้าเราเป็นข้อมูลเนี่ย ข้อมูลของเขาก็จะอยู่ที่อยู่ระหว่างลบ32768 จนถึงบวก 32767 ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลขนาด 16 บิต นะครับ แบบไซน์ นะ16 บิตแบบไซน์คือมีทั้งด้านลบและด้านบวก นะครับ ส่วน D ตัวนี้ก็จะเป็น device for storing and result ก็คือผลลัพธ์ที่ เราเก็บ ข้อมูลที่เรา and เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เรามาเก็บผลลัพธ์ คราวนี้ เรามาดูเขาจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น เขาบอกว่าตัวนี้เขายกตัวอย่างเป็นเลขฐาน 2 ขนาด 16 บิต ตัวนี้เขายกตัวอย่างเป็นเลขฐาน 2 ขนาด 16 บิต ที่เขาส่งมาที่ S1 เมื่อนำข้อมูลมา AND กับ S2 ผลลัพธ์ที่ได้ที่ตัว D ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะไปยกตัวอย่างกันนะครับไอ้ตัวนี้เราทำให้เห็นก่อน คราวนี้ นะครับ เรามาดูต่อ เรามาดูทีเดียวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองกันทีเดียวWAND เสร็จแล้ว ถ้าเราเลื่อนมาต่อเราจะเจอ DAND สังเกตนะครับตัว DAND กับ WAND เนี่ยแตกต่างกันตรงที่ ถ้าเป็น W เนี่ยเขาเป็น 16 บิต แต่พอเป็นตัว D ปั๊บเนี่ยเขาจะกลายเป็น 32 ทันทีเขาเป็น double ทันทีนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่แตกต่างก็คือ ขนาดของข้อมูลครับ ในเมื่อเขาเป็น 32 บิตเนี่ยขนาดของข้อมูลของเขาเนี่ยเขาจะ อยู่ที่ลบ 2,147 กว่าล้านจนถึงบวก 2,147 กว่าล้าน อันนี้คือค่าขนาดของข้อมูลนะครับ ส่วน device อันนี้ก็ยังเหมือนเดิม อันนี้แบบ 2 ตัวแปร นะครับ 2 ตัวแปร นะเราสามารถที่จะไล่ข้อมูลลงมาได้เรื่อยๆ DAND แบบ 3 ตัวแปร นะครับ แล้วก็จะมาเจอคำสั่ง WOR WOR ก็คือเราเป็นคำสั่งที่กระทำการ OR แบบ 16 บิต นะครับ ก็จะมีค่า S1 ก็จะมีค่า S กับค่า D นะครับ มีค่า S กับค่า D ถ้าเป็นแบบ 2 ตัวที่ถูกกระทำหรือ 2 ตัวแปร ก็จะมีแบบ 3 ตัวที่ถูกกระทำนะครับคือ 3 ตัวแปรก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนกันมีค่า S1 S2 ค่า D นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกับ คำสั่งแรกเมื่อกี้นะครับ ที่เป็น WAND WOR ก็จะเหมือนกันนะครับ S1 S2 นะครับ แล้วก็ตัว D เดี๋ยวเราจะไปยกตัวอย่างทีเดียวเลยนะครับ ว่าเขาทำงานยังไงผลลัพธ์ทำไมออกมาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เหมือนกับใน Help นี่เลยนะครับ ผมจะยกค่านี้แต่ผมจะยกค่าแค่ 8 บิตพอ นะครับ เพื่อให้ดูง่าย ในโจทย์ตัวอย่างของเขาเนี่ยเขายกเป็น 16 บิตนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น 8 บิต แล้วให้ดูว่าผลลัพธ์ในการกระทำการ logic แล้วทำไมถึงได้แบบนี้ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลื่อนไปเรื่อยๆ จาก WOR ก็จะมาเป็น DOR อันนี้ก็จะเป็น double นะครับจะเป็น double แล้วก็ถัดลงมาก็จะมาเจอคำสั่งที่เป็น XOR นะครับ WXOR ตัวนี้ก็จะเป็น exclusive OR นะครับ exclusive OR ก็จะเริ่มแบบ 2 ตัวถูกกระทำ นะครับ ก็เหมือนกัน แล้วก็จะมา ถัดลงมาก็จะเป็น exclusive OR นะครับ exclusive OR แบบ 3 ตัวที่ถูกกระทำหรือ 3 ตัวแปรตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือข้อมูลที่เราจะสามารถหาได้ใน Help คราวนี้เราจะเริ่มต้นกลับมาเขียนตัวโปรแกรมกันนะครับ ผมจะเริ่มต้นโดยการที่ผมจะ เรียกตัว SM 400 นะครับ SM 400 ตัวนี้ก็จะเป็น always on นะครับผมจะเริ่มต้นเอาตัวแรกเลยนะครับ ก็คือคำสั่ง WAND นะครับ แล้วผมจะใส่ ค่า S1 S2 และค่า D ของเขาทั้งหมดเนี่ย เป็น Data หรือเป็น Device นะครับ ผมก็ใส่เป็น D0 D1 D2 อันนี้ชุดแรกของคำสั่ง WAND นะครับ ใช้เป็นตัว D หมดเลย เราจะไม่ใส่เป็นค่าคงที่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา ใช้ในตัว watch ผมจะใช้ watch กับไอตัว device buffer memory bat ในการแสดงผล เพราะนั้นต่อไปผมก็จะเอา WOR ครับ ตัวนี้ผมให้มันห่างกันสัก 20 ตัวก็ได้ จริงๆจะห่างกี่ตัวก็ได้นะครับ อันนี้ผม ให้ห่าง 20 ตัว โอเค โอเค ผมพิมพ์อะไรผิดเดี๋ยวนะครับอ๋อ อันนี้ติดกัน โอเค ทำไมโอเคได้แล้วนะครับ ต่อไป WXOR W ไอตัวนี้เป็น exclusive OR นะครับ อันนี้ผมก็เอาเป็น D 40 D 41แล้วก็ D 42โอเค เรียบร้อยละ คราวนี้ ผมก็จะมาเปิดมาผม F4 ก่อน คราวนี้ผมจะมาเปิด watch ก่อนนะครับ จะมาเปิด watch อันนี้ผมใส่ค่าไว้เรียบร้อยละตัวนี้ D0 D1 D2 D20 D21 D22 D40 D41 D42 นะครับ โอเค แล้วเราก็จะมาสั่งซิม ผมขออนุญาตใช้ซิมนะครับ คราวนี้ เมื่อซิมเรียบร้อย ผมก็จะป้อนค่าตัวเลขลงไปนะครับค่า D0 ผมจะป้อนเป็น 15 อันนี้ผมเอามาจากตัวอย่างใน Help เลยนะครับ เมื่อกี้แต่ ตัวอย่างใน Help เมื่อกี้เป็น 16 บิต ผมดึงมาแค่ 8 บิต นะครับตัวนี้เป็น 52 ผลลัพธ์เขาจะออกมาเป็น 4เดี๋ยวเราจะมาอธิบายทำไมถึงออกมาเป็น 4 นะครับ คราวนี้ D20 ตัวนี้ผมเอาเป็น 240 นะครับ240 แล้วก็มากระทำการ OR ตัวนี้นะครับ 240 มากระทำการ OR กับ 195 ได้ 243 โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมได้ผลลัพธ์ 243 นะครับ ต่อไป exclusive OR นะครับ exclusive OR ตัวนี้ผมเอาเป็น 240แล้วก็ D41 ผมเอาเป็น 85คำตอบเป็น 165 โอเค ตัวนี้ออกมาเป็น 165 แล้วนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นตามนี้ คราวนี้เราจะไปดูว่าทำไมผลลัพธ์ถึงออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็มาที่ตัวออนไลน์ มาที่มอนิเตอร์นะครับ มาที่ Device Buffer Memory Batch ตัวนี้นะครับ ผมก็จะย่อมันนิดหนึ่ง ให้มันออกมาให้เห็นอย่างนี้นะครับ โอเค ผมก็จะเริ่มที่ตัวแรกคือ D0 D0 ครับ คราวนี้ D0 เนี่ยโอเคละ เราจะดูแค่ 8 บิตนะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 7 นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมส่งข้อมูลชุดแรกออกมา เป็น 15 15 เนี่ยก็คือเลขฐาน 10 พอเราจับเลขฐาน 10 เนี่ยมาแปลงเป็นเลขฐาน 2 นะครับ นะเราก็ได้เป็น 1111 โอเคนะครับ 1111 นะแล้วตัวนี้ 4 บิตหลังเนี่ยก็เป็น 0 หมด นะครับ คราวนี้ ชุดต่อไปเราบอกว่าเราเอา D0 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 15 เนี่ย มากระทำการ AND กับ D1 ซึ่งเป็น 52 52 เราก็จะได้ เลขฐาน 2 ขนาด 8 บิตก็คือ 0 0 1 0 1 1 0 0 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดู เรามาดูกันที่ ข้อมูล เลข 15 นะครับ เลข 15 ตัวนี้ถ้าเราแปลงเป็นเลขฐาน 2 ก็ได้เท่ากับ 1111 นะครับ ตั้งแต่บิต 0 จนถึงบิต 3 ก็มีสถานะเป็น 1 แล้วก็ ตั้งแต่บิต 4 จนถึงบิต 7 เนี่ยก็เป็น 0 นะครับ พอเรามาดูที่ข้อมูล S2 นะครับ เป็นเลข 52 52 เนี่ยพอเราแปลงจากเลขฐาน 10 เลข 52 มาเป็นเลขฐาน 2 ขนาด 8 บิต ก็จะได้เท่ากับ 0 0 1 0 1 1 ครับ 0 0แล้วก็ผลลัพธ์ที่เก็บไว้ในค่า d ตัวนี้นะครับ ก็ได้เท่ากับ 4 คราวนี้ทำไมได้เท่ากับ 4 เราก็กลับไปดูตารางแสดงความสัมพันธ์นะครับ ระหว่าง Input กับ Output ที่เกิดจากสมการ Logic AND เราจะสังเกตได้ว่า นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า มันจะมีสถานะเป็น true ก็คือเงื่อนไขที่ 1 กับเงื่อนไขที่ 2 ที่มากระทำการ AND กันจะต้องเป็น true ทั้งคู่ ก็คือเป็น 1 ทั้งคู่นะครับ ผลลัพธ์ถึงจะออกมาเป็น 1นี่คือตารางแสดงความสัมพันธ์ หลายคนก็เรียกตารางความจริงนะครับก็ตัวนี้เพราะนั้นผลลัพธ์จะมีสถานะเป็น 1 ได้ เงื่อนไข นะครับที่ 1 เงื่อนไขที่2เนี่ยจะต้องเป็น 1 ด้วยกันทั้งคู่ นะครับ คราวนี้เราก็กลับไปดูในโปรแกรมของเรา นะครับ กลับไปดูในโปรแกรมของเรา โปรแกรมของเรานะครับ ที่มีสถานะเป็น 1 ด้วยกันทั้งคู่ก็มีในตำแหน่งที่เป็นบิต2นะครับนะพอเราแปลงเลข 15 ออกมาเนี่ยมันได้ 1111 นะครับ แปลง 52 ออกมาเนี่ยมันเป็น 0010 1100 เพราะนั้น ที่มีสถานะเป็น 1 ด้วยกันทั้งคู่เนี่ย ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น 1 เพราะนั้นมีแค่ตำแหน่งเดียวก็คือที่บิต 2 เพราะนั้นพอผลลัพธ์ออกมาเป็น 0010 0000 เนี่ย นะครับ เราดูแค่ 8 บิตนี้นะครับ เราดูแค่ 8 บิตตรงนี้ เพราะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมา เลขฐาน 2 พอเราแปลงกลับมาเป็นเลขฐาน 10 นะครับ มันก็ได้แค่เท่ากับเลข 4 นะครับ เพราะมันมีเลข 1 อยู่ที่ตำแหน่งบิต 2 อันเดียว เพราะฉะนั้นน้ำหนักเลขฐาน 2 ขนาด 8 บิตก็เล่นก็เรียงไปนะครับ 1 2 4 ก็ผลลัพธ์ก็ได้ 4 เพราะฉะนั้นอันแรก นะครับ ค่าของ D0 ที่เป็น 15 และค่าของ D1 ที่เป็น 52 พอมากระทำการ logic AND กันผลลัพธ์ที่อยู่ที่ D2 ก็ได้เท่ากับ 4 อันนี้ก็คือเป็นที่ไปที่มาว่าได้ทำไมได้เท่ากับ 4 นะครับ คราวนี้เราก็มาดูตัวต่อไปนะครับที่คำสั่ง WOR นะครับ ก็จะใช้ที่ Data ที่ D20 D21 และ D22 นะครับ ที่ D20 ก็คือ S1 เนี่ย 240 ค่าก็คือ 240 ที่ S2 ที่ D21 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 195 เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เก็บไว้ใน D22 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 243 เราไปดูที่ตัว D20 กันนะครับ D20 D21 D22 เราขยายนิดนึง เราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ ชุดนี้ เราดูเฉพาะ 8 บิตนะครับ 8 บิตแรก 8 บิตหลัง เราไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ตรงตามตัวอย่างใน Help นะครับ แต่ผมเอามาแค่ 8 บิต คราวนี้ก็เรามาดูเลข 240 นะครับ ของเลขฐาน 10 เนี่ย พอเราแปลงมาเป็นเลขฐาน 2 ขนาด 8 บิต เราก็จะได้เท่ากับ 0 0 0 0 1 1 1 1 นะครับ ก็ 4 บิตแรกก็เป็น 0 4 บิตหลังก็เป็น 1 นะครับ และก็เลข 195 อันนี้ก็คือค่าที่ S2 นะครับ 195 ก็เป็น 1 1 0 0 0 0 1 1 ผลลัพธ์ได้ 243 ทำไมถึงได้ 243 เราก็กลับไปดูที่ตารางความจริงนะครับ ตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง Input กับ Output เหมือนเดิม สมการ OR สมการ OR สมการ Logic OR นะครับ Output นะครับ Output จะมีสถานะเป็น true นะครับ หรือมีสถานะเป็น 1 นะครับ ก็คือเงื่อนไขตัวใดตัวหนึ่งจะต้องเป็น 1 หรือเป็น 1 ทั้งคู่นะครับ เป็น 1 ทั้งคู่ หรือตัวใดตัวหนึ่งเป็น 1 เป็น true นะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น 1 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเงื่อนไขตัวที่ 1 ตัวที่ 2 เป็น true เขาก็จะออกเป็น true หรือตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเป็น true เขาก็จะออกเป็น true แต่ถ้าเป็น false ทั้งคู่นี่ก็เงื่อนไขก็ออกเป็น false เพราะฉะนั้นเราก็กลับไปดูนะครับ กลับไปดูในส่วนของสมการ logic OR กลับมาดูในสมการ logic OR ที่ D20 D21 D22 เรามาดูตรงนี้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเป็น 1 เห็นไหมครับ ตัวใดตัวหนึ่งเป็น 1 อันนี้เป็น 1 เขาก็จะออกมาเป็น 1 เป็น 1 ก็ออกมาเป็น 1 อันนี้เป็น 0 นี่ก็ออก 0 นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเป็น 1 เนี่ยก็ออก 1 หมด ถ้าเป็น 1 ทั้งคู่ก็ออก 1 เพราะนั้นพอเราเอา D20 นะครับ ซึ่งเป็นเลข 240 ที่แปลงมาเป็นเลขฐาน2ได้ตามนี้ แล้วก็ D21 ที่เป็น 195 แปลงมาเป็นเลขฐาน 2 ได้ตามนี้ มากระทำ logic OR กัน นะครับ ผลลัพธ์ที่ D22 ก็จะออกมาตามนี้ นะครับ ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 1 1 0 0 1 1 1 1 นะครับทำไมถึงได้ 243 ก็น้ำหนักเลขฐาน 2 ขนาด 8 บิต 4 บิตหลังตัวนี้นะครับ 4 บิตหลังตัวนี้มันได้ 240 อยู่แล้ว นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ น้ำหนักเลขฐานของบิต 0 กับบิต 1 นี่ก็คือ 1 กับ 2 อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น 240 บวกกับ 3 ก็เป็น 243 อันนี้ก็ทำไมถึงได้ 243 อันนี้ก็คือคำตอบ เพราะเราเอาค่าของเขามากระทำ logic OR กัน อันนี้นะครับ ต่อไป อีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งตัวนี้ เป็น exclusive OR นะครับ exclusive OR เราเก็บค่าไว้ที่ D40 D41 และ D42 ค่าที่ D40 นั้นเป็น 240 ค่าที่ D41 นั้นเป็น 85 ผลลัพธ์ นะครับ เก็บไว้ใน D42 เนี่ยได้เท่ากับ 165 เรามาดูทำไมได้ 165 นะครับ เรามาดูที่ D40 ผมขยายเหมือนเดิมนะครับ ผมขยายเหมือนเดิม เราก็ดูที่ 8 บิตชุดนี้เท่านั้น นะครับ 8 บิตชุดนี้เท่านั้น ก็คือที่ D40 D41 และผลลัพธ์ก็ D42 D44 D40 นะครับ 240 S1 ต่อไป D41 S2 นี่เป็น 85 ผลลัพธ์ที่ D42 ได้ 165 ทำไมถึงได้ตามนี้ก็ไปดูตารางแสดงความสัมพันธ์เหมือนเดิม นะครับ ในกรณีที่เป็นสมการ logic แบบ exclusive OR นะครับ ถ้า เงื่อนไขตัวใดตัวหนึ่งเป็น true หรือเป็นจริงหรือเป็น 1 เขาก็จะออกมาเป็น 1 นะครับ แต่ถ้าเป็น true ทั้งคู่ เขาก็จะออกมาเป็น false นะครับ แล้วถ้าเป็น false ทั้งคู่ เงื่อนไขเป็นเท็จทั้งคู่ เขาก็ออกมาเป็น false เพราะนั้น เราก็จะมาเช็ค สถานะของเขานะครับ ว่าตอนไหนเป็น 1 ตัวไหนเป็น 0 กลับไปดูในโปรแกรมกันนะครับ เราก็มาดูตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับมาดูตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง เราก็เขียนเฉพาะนี้นะครับ เหมือนเดิม 8 บิต เลข 240 จับมาเป็นเลขฐาน 2 ขนาด 8 บิต ก็ได้ 4 บิตหลังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ 85 เอามาจับเป็นเลขฐาน 2 ก็ได้เป็น 1010 10 10 10คราวนี้พอเอา D40 มากระทำการ Logic Exclusive OR กัน เขาก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 165 ทำไมถึงได้ 165อย่างที่บอกไปถ้าเงื่อนไขตัวใดตัวหนึ่ง เป็น 1 เขาก็จะออกมาเป็น 1 แต่ถ้าเป็น 0 ทั้งคู่ก็ออกมาเป็น 0อันนี้เป็น 0 กับ 1 ก็ออกมาเป็น 1 อันนี้เป็น 0 ทั้งคู่ออก 0 และถ้าเป็น 1 ทั้งคู่ เห็นไหมครับเป็น 1 ทั้งคู่ output ก็จะออกมาเป็น 0 อันนี้เป็น 1 ตัวเดียว output ออก 1 อันนี้เป็น 1 ทั้งคู่ output ออก 0 นะครับ อันนี้เป็น 1 ตัวเดียว output ออก 1 เพราะนั้นผลก็ได้เป็น 1 0 1 0 0 1 0 1 เราก็จับน้ำหนักเลขฐานของเลขฐาน 2 นะครับ ตัวนี้ได้ 1 2 ไม่มีมี 4 นะครับ 8 ไม่มี 16 ไม่มีมี 32 64 ไม่มีมี 128 เพราะนั้น 128 บวก 32 บวก 4 บวก 1 128 บวก 32 ก็ได้ 160 160 บวก 5 ก็ได้ 165 นี่คือคำตอบว่าทำไม ถึงได้ 165 เพราะว่าหลังจากที่เรามากระทำการ logic แบบ Exclusive OR นะครับ เราก็มาเช็คสถานะ ของตารางแสดงความสัมพันธ์หรือตารางความจริงนะครับ ที่เราเคยเรียนกันมานะครับ เขาก็จะได้เป็นผลลัพธ์ตามนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของคำสั่ง WAND WOR และ WXOR ก็คือ คำสั่ง สมการแบบ Logic AND Logic OR Logic Exclusive OR ขนาด 16 บิต ก็คือมีตัว W ข้างหน้า นะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นพื้นฐาน ให้เข้าใจในส่วนของการใช้งานคำสั่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ